เออรสมากเลยอ่ะคุณแม่
กูมีไมค์ให้กูทำไม Happy Birthday เอแคร์กันดีกว่า แล้ววันที่รอคอยที่สุดก็มาถึงนะคะ ยี่สิบเก้า มีนาใช่ไหม
วันนี้วันเดียววันสุดท้าย
ยังสัตว์ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวร้องพร้อมกันอีกสักรอบนะคะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. อ้าว Happy birthday to you. อยากให้เขายิงไปด้วย Happy birthday to you. เอ้ย เออไม่ค่ะมีอะไรจะขอบ
เป็นงานจริงๆงานงานปาร์ตี้แต่เรียกว่างานวันเกิดเอแคร์ดีกว่า มันเป็นงานปาร์ตี้ที่เอแคร์ตั้งใจทำมากเพราะว่าทุกคนเรียกร้องให้มีการเนาะ
ชีตั้งใจมาก
ตั้งใจมากถ้า
ชีคิดสิ่งนี้มาเนิ่นนานแล้วเนาะพี่นะ
ใช่จริงๆถ้าเพื่อนๆอยู่ใน Close Friend จะเห็นตลอดเลยการเตรียมงานมาตลอดหนึ่งปีนะคะก็พยายามทำเต็มที่เพื่อให้ทุกคนได้มาเจอกันหนึ่งปีมีครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นปีที่ค่อนข้างจะมีดราม่าหนักมาก
แต่เอแคร์ก็ผ่านไปได้
ผ่านไปได้ด้วยดีเหมือนกันนะคะที่ทุกคนมาซื้อบัตรกันในวันนี้นะคะแล้วก็เสียงอ่ะอย่ารู้เยอะอย่ารู้เยอะ
ไออีสานแล้วเปิด
อ่ะเต้นให้ประชาชนเขาดูหน่อยมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาเจ็ดละแปดเอาอายคนพอแค่นี้ น้ำมาแล้วเห็นไหมล่ะมาได้เรื่อยๆเลย
ขอแรงๆเลยค่ะ
เอออ่ะขอบคุณนะครับ
แต่วันนี้เอแคร์ปล่อยเพลงนี่
อุ้ย
เอาพักตา
เฮ้ยเฮ้ยช่วยแล้วน้องเธอ น้องน้องหนัก เฮ้ยเฮ้ย
เอลี่เอลี่เอลี่ไป
นี่มันดาราภาคใต้เลยนะ นาทีมปักใต้พร้อมไหมคะ
พร้อม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มขายบัตรวันแรกใครอยากได้
ฮะ
ปี
เลย
ถ้าใครซื้อภายในพรุ่งนี้เหลือเจ็ดร้อยบาทค่ะ
โอ้ย โทษนะ
เพื่ออยากมากันเพื่ออยากมากัน
ถ้าเหลือเก้าสิบเก้าบาทน่ากดหน่อย
เออ
เออ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ อ่ะ เราไปปาร์ตี้กันต่อไหม
ใช่ค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
กะทิอยู่ไหน อีกกะทิไปไหนแล้ววะ อ่ากะทิหล่อนมีอะไรจะพูดกับฉันฉันรู้
งานวันนี้จัดได้ยิ่งใหญ่มาก ก็เป็น ทำไมต้องกู
เขาเป็นเพื่อนรักกันมานานเนิ่นนานมากกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ ใช่ไหมพี่มิก
ผ่านมาประมาณ ยี่สิบสอง ปีได้
ใช่เลยกะทิพูดเลยกะทิ
มีอะไรอยากพูดก็พูดเลย
โตโตขึ้นไปเรื่อยๆไปด้วยกันเนาะ แล้วก็ปีนี้ซัมซุงเข้าแล้วนะคะ <laughs> ไม่รู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่ยินดีมากๆ เพราะว่าจริงๆแล้วว่าเห็นใน close friend คือแบบ มันน้อยใจแบบ ในงานวันเกิดปีนี้แล้วก็แบบมีอุปสรรคตั้งแต่เมื่อวานเนาะ ก็แค่บอกว่าวันนี้มันก็ต้อง move on แล้วก็สู้กันต่อไปไอ้เหี้ยใกล้ไป ก็ move on ต่อไปยังไงก็ขอขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เพื่อนรักคนนี้ด้วยนะคะ
ปีหน้ารีจอยเข้าได้นะครับผมกะทิพร้อมมาก
อาฮิวอีกไปเลยติดตามอีกเยอะค่ะงั้นเราไปปาร์ตี้กันต่อไหมหรือว่าจะเก่งกระเด้งเลย
เก่งกะเด้งได้เฮ้ยโปรโมทเดี๋ยวดีกูแต่งตั้งนาน
เออเอาอย่างนี้ละกันปีที่แล้วเรามีเมลอนร่อนกันทั่วเมืองชอบไหมคะ ปีนี้ขอฟังเพลงได้ไหม เออถ้าถ้าทุกคนพร้อมที่จะที่จะมีเพลงใหม่สำหรับสงกรานต์นี้แล้ว ปีนี้ขอบคุณพี่บิ๊กมากนะคะที่แต่งเพลงใหม่ให้กับเอแคลร์นะคะ จริงๆแผ่นเสียงปล่อยมาตั้งหกโมงเย็นแล้วไปเล่นแผ่นเสียงกันได้นะคะ